สบายดีจ้าป้าลุง เบิดสู่ๆ ทุกคนเด้อจ้า
กินแล้วก็ต้องล้างพี่น้องเอ้ย กินแล้วเฮ็ดแล้ว แล้วก็ล้างไว้ให้อีแม่
ล้างถ้วย
สิใส่ลูกก็ย่าและลูกเฮ็ดบ่ละเอียดของเฮา เฮ็ดเองซะ เฮ็ดอันนี้แล้วก็สิคั่วไก่ไว้ให้เพิ่น แล้วก็สิเมือก่อน เมือตากผ้า ซักผ้าไว้บ่ทันตาก ส่งน้องลุงไปโรงเรียน ก็เมือเลยไปพุ้น ตากผ้า ตากผ้าแล้ว แล้วก็ได้ลบมาอีกได้ เพิ่นอยากกินขนมบาดนี่พี่น้องเอ้ย สิมาเฮ็ดขนมให้เพิ่นกินอีกนี่ สิมาเฮ็ดขนมได้บาดนี้ได้ โอ้ย จานอันนี้ตั้งมันโปเป็นตาใสแต่เด็ก โอ้ย
แล้วบ่ซื้อใหม่
เป็นตาให้หมาแล้ว เป็นจานหมาได้แล้ว เป็นตาเอามาใส่แนวกินแหละจ้ะ จานซุปเปอร์แวร์เจ้านี่ได้ มันบ่ได้เป็นตาเลยได้ จานตัวเฮาเอาให้เจ้าหั้นเด้ซั่น เด้อ เด้อลุงเด้อลูก ฮะ เอามาให้ใส่ก็ใส่โลดแล้ว มันจะเอาไปเมี้ยนงุมไว้ ล้างไว้โลด มันจังเปื้อนบ่เปื้อน โอ้ย ยุอะยะ เบิ่งลูกเบิ่ง แล้ว ตัวอยากไหลแท้ๆ เปียกเลยตีน
เอา
อันซ้ำเฮาแล้วเอามือเลย
เอามาตอนใด ว่าคันซานตัวนี้เอามาตอนใด
ปลามนเอามา ไว้นี่ก่อน ตากแดดก่อน ยับไปลูก ยับไป ยับไปลูก ตู้อันนี้ก็ข้อยได้ซื้อนี่พี่น้องเอ้ย ข้อยได้ดาวนี่ ตู้ถ้วยนี่ ดาวจนเบิด ไป คนตู้อันนี้ เดี๋ยวนี้มันคือบ่เห็นปะ เห็นมันเอามาให้ดาวเนาะ
เอาออกมาดาวแล้วเดี๋ยวนี้
บ่มีเลยเนาะ
บ่มีแล้ว แต่เก่ามีถ้วย มีชาม มีสาด มีนั่นนี่ ตู้ตี้มาให้ดาว เดี๋ยวนี้บ่มี
เอ้า กระต่าอันต้องมีกระต่ามาตั้งไว้อยู่นี่ เวลาถิ่มขี้เหงื่อโป๊ะเต็มแล้วก็เท
เออ กระต่าค่อยพ่อยค่อยได้เพิ่มหันบักไอ้น้อยไปจูด กระต่าอันนี้คันคักแน่ได้ กระต่าใส่ตะกร้าคักแน่
กระต่าไว้ในนี่นี่ ไว้ถิ่มขี้เหงื่อนี่
บักอันนี้
มาพี่ลุงเอ้ย ไอ้พวกขี้เหงื่อตักขี้เหงื่อใช้
ถ่านนั่นอยู่นอกนั่นแหละ เออ เอามาให้ ไปตลาดยามใดก็ลืมซื้อ
เทื่อ ยังมันยังนอนอยู่ในนี่
ครับ
ฮะ
เอาให้แมวแล้วนอน มันนอน
บอกจะออกแม่
คนขึ้นเทิงเฮือนเลย ไปนอนอยู่บนลูกเบิ้ลเลย ไว้ฉี่ใส่ผมแล้ว มาให้ตีหัวผมบ่ เนาะ ลืมซื้อไว้เถื่อใดก็ลืมเถื่อ
โอ้ย อันนี้
อันนั้นแหละมันดำค่ะ
เลยได้ก้มนะ
ที่ผมมีคู่ยังไง
ขี้เหงื่อ 12 โมง 50 แล้วนะเอ้ย
ถึงเวลาแล้วบ่ลูก เดี๋ยวหนูเมียนน้ำมือก่อน
เหลือวิชาเดียวนี่แหละมื้อนี้ เหลือวิชาเดียวนี่แหละมื้อนี้
วิชาเดียว
โรงเรียนเขายังไม่ได้ไปเลยนี่นะ รถส่งโรงเรียนน่ะ
อ้าว อันนั้นเขาไปสาเนาะ
บ่ายโมงครึ่งไป
อ้าว
บ่ายโมงครึ่งรถส่งโรงเรียน แต่บ่เห็นเขาออกไปแต่ละเทื่อ
บ่ายโมงครึ่งเขาเซ็งตอนนั้น
เออ ไปบ่ายโมงมาเลย ไปจักโมงเลยแม่ถามมัน
ไปตอนบ่ายโมงอะก็ได้นะ
ไปบ่ายโมงเนาะ ไปบ่ายโมงคราวเดียวได้แม่นี่คนลกขนไก่ให้แม่เฒ่าคราวเดียว เอา โอ้ย มาพี่ ซ้ำเฮาเด้อ คั่วไก่อีแม่เราสิปิ้งบ่ คั่วไว้ให้เรา คั่วไก่คราวเดียวแล้วก็แล้วดอก เรียบ นี่ โอ้ย น้ำฮ้อนเด้อ เข้ามาเด้อ ตะเมกเด้อ
มันเล่นอีหยังอะนะ
อีหยังอะนะ เอามาแต่ไสอะนะ
โอ้ เบิ้ลบ่ มือก็เปื้อนเปื้อน
เออ นี่แม่ไปแม่จัดการอาบน้ำให้น้อง
ปากคือกัน อุ้ย
เมื่อไปแม่อาบน้ำให้
ตาย
ถูสบู่ทาแป้งหอมๆ เปลี่ยนเสื้อผ้า เบิดลุคความหล่อเลยเนาะ โอ้ย ความหล่อบักหลาเบิดแล้ว เดี๋ยวแม่กำลังสิแล้วนี่ สิไปเสริมหล่อให้เด้อ นี่ เฮ็ดอันนี้ให้แม่เฒ่าก่อนคราวเดียวนี่ จักโมงแล้วลูก
12 โมง 53
12 โมง 53 บ่ สิฮอดบ่ายโมงเลยดิ ไวใช่ปะ เดี๋ยวพามาโซนนี่ นี่นั่งตั้งนี่ นั่งตั้งนี่ แม่ แม่ นั่งนี่ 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 นั่งเบิ่ง นั่งลง นั่งลง
โอ้ย โอ้ย ตาย
นั่งลง แล้วแหละพี่น้องเอ้ย พาน้องลุงไปโรงเรียนก่อน
บ๊ายบาย